ค่ะ กราบสวัสดีพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อสักครู่นี้ อยู่ดีๆสัญญาณสัญญาณเน็ตมันล่มค่ะหน้าจอดับปุ๊บไปเลยค่ะ ถ้าพี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วนะคะช่วยกรุณา ส่ง feedback ให้พี่ดาหน่อยนะคะว่า เอ่อเสียงชัดเจนไหมนะคะ ค่ะ พี่น้องคะพี่น้องกำลังเข้ามารับชม Facebook Live กับพี่ดาเปลี่ยนระบอบนะคะวันนี้เป็นวันที่สองกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบเอ็ดในสหรัฐอเมริกาเวลา จะห้าโมงเย็นนะคะแต่พี่น้องก็จะเป็นวันที่สามกุมภาพันธ์วันพุธ ในวันที่สามกุมภาพันธ์วันพุธนะคะเอ่อ พี่ดา ห้าโมงเย็นพี่น้องก็กำลังจะตีห้านะคะช่วยส่ง feedback มาหน่อยนะคะว่าชัดเจนไหมนะคะ เสียงชัดเจนไหมคะบอกพี่ดาหน่อยค่ะ ค่ะขอ feedback หน่อยนะคะว่าเสียงชัดเจนไหมนะคะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะเห็น feedback แล้วค่ะ ขอเช็ดน้ำมูกแป๊บเดียวนะคะ เอาล่ะค่ะ ก็มาอัปเดตนะคะ เอ่อก่อนจะอัปเดตการเมืองในประเทศไทย พี่ดาขออนุญาตอัปเดต เหนื่อย นะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยบอกเลยค่ะว่าเมื่อสองวันที่ผ่านมาอุณหภูมิติดลบลงมาเยอะมีทั้งพายุมีทั้งฝนเลยทำให้หิมะปกคลุมไปทั่ว แต่พอเมื่อเช้านี้นะคะอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นเป็นหนึ่งองศา แดดออกผิวหน้าด้านหน้าของ เอ่อของน้ำแข็งเนี่ยนะคะมันก็ละลายใช่ไหมคะมันเหมือนน้ำละลายเนี่ยค่ะ แล้วเสร็จแล้วอ่ะนี่นะคะขอโทษกิมมิคคือ ใส่แว่นตาดำถอดแว่นตาดำฟ้าแจ้งจางปางทั้งประเทศไทยแล้วนะคะ เอาล่ะค่ะ เอาไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกันเนาะ อืม เพราะว่าเวลาพูดแล้วก็ มันเย็นหน้านะคะ ไม่ได้ไม่ได้เจอใครแต่ก็ต้องปิดหน้าไว้แล้วก็ที่ใส่แว่นก็เพราะว่ามันเย็นตาด้วย ค่ะก็จะมาอัปเดตให้ฟังว่า พอผิวหน้าของมันเนี่ยนะคะเอ่อน้ำแข็งมันเริ่มละลายพอน้ำแข็งมันเริ่มละลายปุ๊บ ขณะนี้ ติดลบหนึ่งแต่ feel like ลบห้าแปลว่า มันลบห้านั่นแหละค่ะแต่ว่าอุณหภูมิจริงๆเนี่ยมันลบหนึ่งเนื่องจากว่า พอมีลมมีอะไรแต่ละพื้นที่นะคะก็จะหนาวแตกต่างกันแค่นิดหน่อยค่ะและที่สำคัญเนี่ยนะคะเห็นไหมคะว่า พอน้ำแข็งละลายปุ๊บนะคะ ผิวมัน เปียกแล้วมันก็ แห้งอีกนะคะคราวนี้มันไม่เป็นปุยเหมือนน้ำแข็งแล้วนะคะ มันจะเป็น มัน มันจะเป็นน้ำแข็งที่ลื่นๆนะคะเพราะฉะนั้น จะพูดให้ฟังว่าที่เมืองนี้นะคะเขาจะมีเกลือ ที่ผสมอะไรก็ไม่รู้นะคะทำให้มันละลายช้า แต่ว่าเราจะเอามาโรยค่ะ นะคะเราจะมาโรยพื้นนอกจากโรยพื้นแล้วนะคะพี่ดาเนี่ยต้องมาโกยมันออกค่ะ เพราะว่ามันถ้ามันเป็นอย่างนี้สองวันสามวันเนี่ยเดินออกมาเนี่ยนะคะลื่นหัวล้างห้างแตกได้ค่ะโอเค เรามาปฏิบัติภารกิจ นี่ ให้เบิ่ง นะคะ อืม ค่ะ มาเบิ่งน้ำกันด้วยค่ะ ก่อนที่พี่ดาจะ ก่อนที่พี่ดาจะไปโกโกยมันออกนะคะ พี่ดาต้องเอาน้ำเอาเกลือเนี่ยค่ะ โรยทางก่อนค่ะไม่งั้นพี่ดาลงไปเดินเดินเนี่ยนะคะพี่ดาจะลื่นค่ะ ลื่นนี่คนอายุขนาดนี้เนี่ยนะคะ ขนาดเพื่อน น้องคนเสื้อแดงที่ เดนมาร์กนะคะเมื่อปีที่แล้ว นางออกไปโกย โกยน้ำแข็งนี่แหละค่ะ แล้วก็เนี่ยนะคะอย่าคิดว่าที่มองเห็นข้างหน้าเนี่ยมันไม่ มันไม่ลื่นนะคะ มันจะลื่นหมดเลย เอาละ ตอนนี้ ป้าก็จะจัดการ ก่อนก่อนที่เราจะคุยการเมืองกันนะคะ ขออนุญาต ต้องใช้เลยค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะว่ามันมันมันติดต่อแน่นค่ะ ผิวหน้ามันเป็นน้ำแข็งอยู่นะคะเนี่ย ก่อนที่พี่ดาจะไปเดิน อะไรต่อมีอะไรนี่ เพื่อความปลอดภัยค่ะ เอาล่ะค่ะ เราไปดูซิว่าเราจะมีที่ไหนให้เราโกยอีก รู้ไหมคะว่า ถ้าหน้าบ้าน คุณทำให้ มันลื่น คนเข้ามาหกล้มนะคะ คุณมีซวยค่ะ ค่ะ พี่น้องกำลังรับชม Facebook Live กับพี่ดานะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ มันเป็นน้ำแข็งแบบนี้ค่ะ ถ้าเผื่อคุณเหยียบนะคะ คุณลื่น เป็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นทุกปีค่ะ กำลัง Facebook Live นะคะ
เอายังไม่เสร็จเหรอ
ยังค่ะ ค่ะ ก็ ปฏิบัติภารกิจตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ โรยเกลือเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่ลื่นแล้วค่ะ อึด ตึม เกลือแบบนี้เนี่ยนะคะ เป็นเกลือที่เขาทำให้มัน ละลายช้าค่ะ แต่จะทำให้ เราไม่ลื่น เอาละ อืม เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตสั่งขี้มูกแป๊บหนึ่ง น้ำมูกไหลค่ะ โอเคนะคะ สวัสดีนะคะ น้องจันเพนคุณอนุรักษ์นะคะ แม่ปลา น้องใบตองนะคะ คุณธิดาแซ่ลิมนะคะ คุณดี คุณนันนภัสนะคะ โอเค ค่ะ ทักมากไม่ได้นะคะ ขณะนี้ลบห้าองศาเซลเซียสค่ะ ก็คิดว่าเรามาอัปเดตการเมืองไทยนะคะว่าวันนี้ก็ไปถึงอีกหนึ่งจุดนะคะ ในระหว่างที่เรากำลังจะเตรียมออกมาต่อสู้เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นนะคะ เราก็ค่ะ เราก็มาอัปเดตกันค่ะว่าวันนี้เกิดอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เราต้องยิ่งต่อสู้หนักเข้าไปอีก นั่นก็คือเกิดการรัฐประหารนะคะ เกิดการยึดอำนาจรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง และก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเห็นไหมคะ ประเทศพม่าหรือเมียนมาที่บอกว่าได้เปลี่ยนจากเขาเรียกอะไรนะคะเผด็จการเบ็ดเสร็จเด็ดขาดยาวนานมากนะคะ แล้วก็ผู้ปกครองณขณะนั้น ยอมสละกิเลสทุกอย่างไปบวชนะคะ คืนอำนาจให้เกิดการเปลี่ยนแปลงประเทศให้เป็นประชาธิปไตยระดับหนึ่ง แต่ในขณะเดียวกัน ทหารที่ปกครองมายาวนาน เขาก็จะยังไม่ยอมให้อำนาจฝ่ายพลเรือน รัฐบาลพลเรือน ดังนั้นรัฐธรรมนูญของประเทศเมียนมาหรือพม่า ก็ไม่ค่อยจะต่างจากประเทศไทยสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ทำให้ในที่สุดนะคะ ไม่อยากเชื่อว่าเมียนมากำลังจะเปลี่ยนแปลงไปสู่ระบอบประชาธิปไตยค่อยๆ เต็มใบแต่ก็บาดเจ็บมายาวนาน และเกิดอะไรขึ้นคะ วันนี้ก็เกิดการยึดอำนาจรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ไม่ว่ารัฐบาลของนางองซานซูจี จะมีอะไรที่เขากล่าวหาว่ามีการโกงเลือกตั้ง ก็ไม่รู้ว่าการโกงเลือกตั้งอันนั้นก็คือหาว่ารัฐบาลนางองซานซูจีก็ไม่สามารถเป็นประธานาธิบดีนะคะ เพราะรัฐธรรมนูญก็เขียนเอาไว้ว่าคนที่มีสามีเป็นคนต่างชาติไม่มีสิทธิ์ปกครองประเทศเป็นประธานาธิบดีนะคะ บริหารทำงานการเมืองได้ <laughs> อะไรประมาณนั้น ก็โอเค แม้ว่ารัฐบาลเอ่อ ที่จริงๆก็คือมีนางอองซานซูจีและประธานาธิบดีบริหารประเทศนะคะจะผิดถูกยังไงจะถูกกล่าวหาอะไรยังไงก็ตามนะเออรู้สึกจะถูกกล่าวหาในคดีจำนำข้าวด้วยนะคะก็กำลังจะไปศึกษาอยู่ค่ะว่าเขาได้เอาโครงการจำนำข้าวในประเทศไทยเนี่ยไปใช้ให้ประชาชนในประเทศเอ่อเมียนมา มีความกินดีอยู่ดีมากขึ้นหรือเปล่า ดังนั้นวันนี้ วิเคราะห์ง่ายๆค่ะว่า ในประเทศพม่าหรือเมียนมาเนี่ยทหาร สูญเสียอำนาจ เมื่อก่อนนี้นะคะไอ้พวกที่ไม่ยอมสูญเสียอำนาจก็ยังหึ่มๆอยู่ใช่ไหมคะแต่ก็มีทหารบางส่วนที่จะยอม กลับเข้าแถวให้ประเทศเป็นประชาธิปไตยเพราะโลกไม่รับ ได้ยังไง มันก็ยังมีทหารที่มันเป็นญาติโยโหตุกับ ไทยเหี้ยเผด็จการในประเทศไทยคนที่ทำการยึดอำนาจครั้งนี้นะคะได้ข่าวว่าเป็น บุตรบุญธรรมนะคะของคุณยายวรนาถ นะคะคุณยายวรนาถเปรมนะคะและทายาทอสูรทั้งหลายในประเทศไทยซึ่งสนิทชิดเชื้อกันมากนะคะแล้วก็วันนี้ในประเทศไทยไม่ว่าคนเมียนมาคนพม่าหรือประชาชนคนไทย ราษฎรปลดแอก ราษฎร สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือคนที่ไม่เห็นด้วยกับการรัฐประหารใน เมียนมา ก็ออกมานะคะประกาศว่าเราไม่รับ การ ใช้วิธีการแบบนี้ กับการแก้ปัญหาการเมืองของประเทศการเมืองต้องแก้ด้วยการเมืองการเมืองไม่ได้แก้ด้วยการทหารแต่ มันก็คงจะแบบเดียวกับประเทศไทยนั่นแหละค่ะดังนั้น เราก็จะต้องออกมาตีปลาหน้าใส่มันทุกวันนะคะ ไม่ให้มันทำการยึดอำนาจได้เพราะว่า แหมบ้านพี่เมืองน้องของมันนะคะตอนนี้ตอนนี้เมียนมาไม่ใช่ของประชาชน นะคะ มันได้ทำการยึดอำนาจแบบนั้นแล้ว ในประเทศไทยจริงๆมันฮึ่มๆมันไม่รู้กี่ทีแล้วถูกไหมคะแต่ว่า มันยังทำไม่ได้เพราะว่าประชาชนขณะนี้ สามัคคีประชาชน อย่างเขาเรียกว่าอะไรนะคะมากมายมหาศาล เราสามารถพูดถึงปัญหาหลักของประเทศไทยที่ทำให้ประเทศไทยไม่เป็นประชาธิปไตยได้ และเราก็กำลังจะแก้ไข ให้ประเทศไทยไปสู่ระบอบประชาธิปไตยให้จงได้ดังนั้น ถ้าเราไล่รัฐบาล ไอ้เฮียตู่ออกไปไม่ได้ ถ้าเราแก้รัฐธรรมนูญ ทุกๆมาตราที่ มาตราสังประเทศให้ไม่เป็นประชาธิปไตย ได้นั่นคือมันต้องแก้ทั้งหมดละค่ะแล้วก็เขียนใหม่อันไหนที่ดีก็คงไว้ อันไหนที่มันเป็นปัญหาก็เอาออกไป และสุดท้ายก็คือสิ่งที่เห็นจะอะไรนะคะเยียวยาประชาชนก็ไม่มีเงินจะอะไรต่ออะไร เกี่ยวกับประชาชนไม่มีเงินเบี้ยคนชราเงินประกันสังคมเอ่อ อะไรต่างๆนะคะแก้เศรษฐกิจอะไรไม่มีเลยนะคะแต่เงินทุกอย่างไปอีลุ่ยฉุยแฉก กับเรื่องราวอะไรบ้างรวมทั้งกับสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ใช้เงินวันนี้มากมายนะคะอย่างเช่นว่าอะไรนะคะไป ตกแต่งเครื่องบินตกแต่งบ้านตกแต่งส้วมเออเห็นในข่าวว่าจะสร้างส้วมสร้างส้วมทองคำให้กษัตริย์ไทยด้วยใช่ไหมคะไอ้ตู่เลเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะมันคือปัญหาหลักของประเทศไทยที่ไม่เป็นประชาธิปไตยดังนั้น เรามาร่วมด้วยช่วยกันนะคะสร้างสามัคคีประชาชนเพื่อโค่นล้มเผด็จการให้สำเร็จให้จงได้หนึ่ง เอารัฐบาลไอ้ตู่เลออกไป เขียนรัฐธรรมนูญหรือเอารัฐธรรมนูญ สี่สิบ มาใช้ชั่วคราวเพื่อให้เกิดการเลือกตั้งใหม่ แล้วเสร็จแล้วก็ได้รัฐบาลใหม่ เพื่อที่จะมาเขียนรัฐธรรมนูญให้มันถูกต้องแล้วเราก็ขอประชามติประชาชนแล้วเราก็ เลือกตั้งใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็ค่อยๆเปลี่ยนผ่านเป็นระบอบประชาธิปไตยโดยสงบสันติปราศจากอาวุธอหิงสา แล้วก็ อย่างสันติภาพ แต่ถ้าไม่ได้ทั้งหมด แล้วเผด็จการมันยังจะเอาอย่าง เมียนมานะคะ เราก็ลุกขึ้นโค่นล้มมันค่ะประชาชน วันนั้นก็น่าจะกลายเป็นข้อเดียวค่ะ คือลุกขึ้นมาปฏิวัติโดยประชาชนโค่นล้มระบอบเผด็จการให้สำเร็จและสถาปนาระบอบประชาธิปไตยให้จงได้นะคะค่ะเอาละค่ะ สู้ๆนะคะ เพื่อเสรีภาพเสมอภาคและพลาดอนภาพ ถ้าตอบโจทย์ประเทศไทยไม่ได้ว่า อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย มีเสรีภาพบริบูรณ์มีความเสมอภาคทั้งทางกฎหมายและโอกาสกฎหมายต้องเป็นไปตามหลักกฎหมายและ อำนาจในการบริหารประเทศต้องมาจากการเลือกตั้งของประชาชนห้าข้อนะคะ ค่ะ เราจะสู้ต่อไปค่ะ แล้วก็เราเข้าใจตรงกันนะคะ I love you ค่ะ เอาละค่ะ พี่น้องเจ๋งมากค่ะ บ๊ายบายนะคะเดี๋ยวไปทักใน Facebook นะคะเพราะว่าหนาวมากแล้วค่ะขอเข้าบ้านนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวแพนภาพให้ดูนิดหน่อย นะคะ พามา ดูนะคะว่าเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะที่มันกองอยู่ทางเดินจะลงจากหลังบ้านมาเนี่ยนะคะ ไปเหยียบนี่ลื่นเลยนะคะ มันเป็นเนินเนี่ยค่ะอันตรายมาก เอาละค่ะ บ๊ายบายค่ะ